สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขาคนนั้นรู้สึกยังไงไพ่ใบแรกนะครับโห The High Priestess นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Swords โหเด็กถือดาบ The Moon โอ้ ใบสุดท้ายแถวบนนะครับสามเหรียญ โอ้ไพ่ negative ขึ้นมาสี่ใบนะครับมีไพ่ดีอยู่ใบเดียวแต่ไม่ต้อง น้อยใจนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ในลักษณะของแถวล่างกันต่ออาจจะมีไพ่ดีๆเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะ เดี๋ยวเปิดให้พิเศษเลยนะครับก็คือเปิดแบบ ครบทั้งหมดเลยแล้วกันจะได้เห็นด้วยว่ามีไพ่อื่นๆเกิดขึ้นบ้างอย่างไรนะครับขอไพ่ราศีตุลลัคนาตุลแถวล่างเพิ่มเติมนะครับว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันต่อ หกดาบ The Fool โอเค เจ็ดเหรียญ ห้าถ้วย ใบสุดท้ายสามดาบโอ้โห แฮงแมนโหใต้สำรับ ชาวตุลลัคนาตุลครับโอ้ คือบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะทรงสุดแล้วก็ทำใจนะครับมันก็อาจจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจเพราะตอนนี้เหมือนเขาอาจจะดูค่อนข้างแบบ ดูเป็นเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราหรือเรามีเนกาทีฟตัว ความคิดของเขาคนนั้นนะครับมันก็อาจจะสลับกันได้เนาะในมุมมองความรู้สึกเอาแน่ๆนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นพลังงานของความผิดหวังความเสียใจนะครับห้าถ้วยเกิดขึ้น มันคือความรู้สึกที่มันมีความล้มเหลวในเบื้องหน้านะครับกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากความเป็นสัญชาตญาณเนี่ยไปขยายครับ The Moon คือสัญชาตญาณที่มันจะไปขยายนะครับในลักษณะของ ความรู้สึกที่มันเป็น The High Priestess The High Priestess กับไพ่ The Moon เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างก็คือพระจันทร์เหมือนกันเลยนะ The High Priestess แปลก็คือราชินีพระจันทร์อันนี้ก็คือ The Moon ก็คือพระจันทร์เหมือนกันเมื่อเวลาว่ามันเป็นไพ่สองใบเนี้ย super sensitive มากกับในเรื่องของอารมณ์ที่มีต่อความรู้สึกนะครับประมาณนั้นตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยคือดาวศุกร์เดินโคจรไปเป็นนิจอยู่ในราศี กันนะครับเป็นภพเรือนวินาศนะหรือวินาศภพที่สิบสองเป็นภพของห้วงอารมณ์ความรู้สึกเป็นนิจด้วยนิจเนี่ยแปลว่าน้อยต้อยต่ำแปลว่าความรู้สึกที่มันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยผิดแผกแตกต่างจากบุคคลอื่นนะมันทำให้เราเสียใจมันทำให้เราจมปลักอยู่กับความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกที่รู้สึกว่าแบบอึดอัดนะครับไม่สามารถตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งต่างๆที่ดีได้ แต่ไพ่บอกว่าการที่เราจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้นะครับไปให้ได้เนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เราต้อง ปล่อยวางนะครับปล่อยวางจากหกดาบเนาะเราต้องปล่อยวางกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ไปแล้วพยายามปรับมุมมองปรับความคิดใหม่อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าดำดิ่งอยู่กับปัญหาดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกดำดิ่งอยู่กับความผิดหวังใดๆนะเพราะว่าตอนนี้ตามไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์สำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเลยว่าตอนนี้อาจจะกำลังรู้สึกลำบากใจหน่อยดาวอังคารคือดาวคู่ของคุณโคจรไปเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะดูเหมือนจะดีมากเลยนะแต่มันจะทำให้ชาวราศีตุลนะครับ ได้รับความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์อีกทีหนึ่งตรงที่ว่าดาว อังคารเนี่ยคือดาวคู่เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวพุธนะครับเป็นดาวคู่วิวาทะกันเนี่ยมันก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหามีประเด็นกับในเรื่องของความรู้สึกเด็กถือดาบต้องค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเรา เราพยายามต่อต้านหรือเขาอาจจะพยายามต่อต้านกับเราเพราะเขาอาจจะยังมองไม่เห็นหนทางสองดาบมันเป็นทางเลือกในการตัดสินใจอยู่นะครับเหมือนตอนนี้เขาต้องการนะครับสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระกับความรู้สึกโดยการที่ตอนนี้นะครับเขาอยากจะแบบว่าปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะมีอิสระอยากจะมีฟรีดอมอยากมีความรู้สึกที่มันเป็นตัวของตัวเขาเองนะครับในขณะเดียวกันเขาก็อยากรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างหรือรอคอยกับความรู้สึกที่ต้องปรับและเข้าใจกันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันและกันได้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะภพเรือนที่สิบกลางฟ้าเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็เจิดจรัสมากๆเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวในช่วงเดือนตุลาจนไปถึงวันที่ยี่สิบสาม ธันวาก่อนคริสต์มาสอีฟนะครับอันนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่ peak time ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับก็จะได้รับความรู้สึกที่สามารถแบบ ดูโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือโอกาสของการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างคิดได้ปลงตกได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสสัมพันธ์นะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรนะครับอยู่ในราศีธาตุน้ำในราศีกรกฎนะครับเชื่อมนะครับมาถึงราศี พิจิกนะครับที่เป็นราศีธาตุน้ำของ ราศีธาตุน้ำเป็นราศีพิจิกใช่โอเคเป็นดาวคู่ของคุณดาวพฤหัสบดีเนี่ยถึงดาวอังคารเนี่ยเป็นคู่พระ พระธาตุ นะครับในลักษณะของไม่ใช่พระธาตุเป็นพละกำลังกันนะพละศักดิ์นะครับในกำกำลังกันอันนี้เป็นคำศัพท์โหราศาสตร์นี่อาจจะดูแบบอะไรวะนะครับบางคนอาจจะดูไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นการตีโกนถึงกันและกันและกันนะครับมันเป็นการเพิ่มกำลังในลักษณะของคู่ครองคนรักที่ทำให้มีการคิดได้ปลงตกหรือสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีมีเกณฑ์ถึงราศีพิจิกที่ดาวคู่คุณไปสถิตอยู่ในช่วงนี้มันทำให้เหตุการณ์หรือ โอกาสสิ่งต่างๆที่มันเป็น negative นะครับหรือเป็น toxic relation ต่างๆมันลดลงนะครับหรือมันควบคุมได้หรือมันสามารถที่จะหาทางออกได้แค่อาจจะต้องใช้การอดทนในการรอคอยสักนิดหนึ่ง The High Priestess เนี่ยในสำรับเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสังเกตดูว่า ผู้หญิงคนนี้คือ The High Priestess เนี่ยเขาเขาจับลูกกุญแจเห็นไหมครับลูกกุญแจตรงเนี้ย ลูกกุญแจในที่นี้ในทางไพ่ยิปซีเนี่ยหมายถึงการแก้ไขปัญหาด้วยอะไรรู้ไหมครับด้วยจิตวิทยาหรือในลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าไงดี อืมการหยั่งรู้เนี่ยราชินีราชินีพระจันทร์เนี่ยมีข้อดีคือมีมีเหมือนมีญาณหยั่งรู้แต่ก็หงุดหงิดเซนซิทีฟง่ายเหมือนกันนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียในตัวในตนทั้งนั้นเลยนะครับคือใครที่อ่านไพ่ได้ลึกซึ้งคนนั้นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายเหมือนกันนะครับอันนี้โหราศาสตร์ก็จะเอามา เปรียบกับ The High Priestess ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะพูดให้ฟังว่า เขาก็อาจจะดูอ่อนไหวเซนซิทีฟแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถแก้ไขความรู้สึกและข้อบกพร่องสิ่งต่างๆแล้วก็มีจิตวิทยากับการที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคแค่อย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกแล้วก็ความผิดหวังจนเกินไปแล้วถ้าเกิดยังมองไม่เห็นหนทางอย่าเพิ่งเดินต่อให้คุณพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้เป็นอิสระให้มากขึ้นนะครับเปิดใจยอมรับความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากขึ้นจากไพ่ใบนี้คือไพ่ สามเหรียญนะครับสามเหรียญเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจของเรานะและทำให้เราแบบมีพลังงานของการที่จะก้าวไปสู่ความรู้สึกและความสำเร็จในเบื้องหน้าให้ได้ถ้าเรามองเห็นถึงอนาคตมองเห็นถึงการปรับและการแก้ไขการจูนกันให้ได้และทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีถ้ามันปรับไม่ได้จูนไม่ได้อย่าพึ่งถอยออกจากความสัมพันธ์ไปก่อนแล้วรอดูจังหวะเพราะตอนนี้คุณอาจจะกำลังเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่เซนซิทีฟหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์แต่เราอาจจะยังรู้สึกว่าเรายังอยากไปต่อนะแบบนั้นน่ะให้เราพยายามปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งบอกว่าให้เขาค่อยๆคิดก็ได้ให้เขาแบบให้เวลากับเขาอะในการที่จะเคลียร์แล้วก็ ปล่อยวางเพราะเขากำลังกดดันนะครับมีไพ่ The Hangman มาเป็นอิทธิพลใต้สำรับเนี่ยเขากำลังห้อยหัวอยู่แบบเนี้ยนะดังนั้นเนี่ยรอให้เขาปรับมุมมองปรับความคิดอะไรหลายๆอย่างก่อนแล้วเขาเซนซิทีฟง่ายเขายังเลือกทางไม่ถูกต้องนะครับเขายังจมอยู่กับอดีตเขายังจมอยู่กับความผิดหวังดังนั้นเราให้โอกาสเปิดโอกาสให้เขา เคลียร์จบคิด ทบทวนบางสิ่งบางอย่างก่อนนะครับแล้วมันจะค่อยๆคลี่คลายเพราะไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของการคลี่คลายสถานการณ์แล้วนะเพราะใบนี้คือการละทิ้งและการเดินไปข้างหน้านะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลก็จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับโอเคเนาะก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนนะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ